I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมี่ คาร์ราเกอร์เตือนสติแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกกับวิกฤตกองกลางบาดเจ็บณตอนนี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลก็ได้มาให้สัมภาษณ์เตือนสติแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านว่าพวกเขาไม่ควรจำเป็นจะต้องเป็นห่วงกับวิกฤตกองกลางที่ได้รับบาดเจ็บของลิเวอร์พูลในเวลานี้แต่อย่างใดเพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เคยพบกับวิกฤตแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่พวกเขาก็สามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ด้วยการรอให้นักเตะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาได้เองหรือไม่ก็ซื้อนักเตะเข้ามาใหม่เสริมทัพในตำแหน่งแดนกลาง โดยลิเวอร์พูลครับเพิ่งได้รับข่าวร้ายมาหมาดๆเมื่อวานนี้ว่าติอาโก อัลคันทารากองกลางคนสำคัญของทีมนั้นจะต้องพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงเป็นระยะเวลาที่ไม่ต่ำกว่า6สัปดาห์เลยทีเดียวจากการที่เจ้าตัวนั้นนะครับได้รับบาดเจ็บในนัดเปิดฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลบุกไปทำได้แค่เสมอกับฟูลแลมทีมน้องใหม่2-2ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงนักเตะกองกลางอีก2คนอย่างอเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนและเคอร์ติส โจนต่างก็มีอาการบาดเจ็บและต้องพักยาวหลายสัปดาห์เช่นเดียวกันโดยทางด้านเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านรายการ Sky Sports โดยเขาระบุว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนไม่ควรที่จะตื่นตระหนกตกใจกับเรื่องนี้เพราะการที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะได้รับบาดเจ็บล้นทีมนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเขาและพวกเขาก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วเมื่อ2ปีก่อนดังนั้นสโมสรจะต้องมีแผนรับมือกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนและพวกคุณก็ไม่ควรที่จะไปตื่นตระหนกตกใจมากจนเกินไป ผมคิดว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาทางออกในเรื่องนี้ด้วยการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่สโมสรพวกคุณจำได้ไหมในตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพนั่นก็คือโอซานคาบากและเบนเดวี่เพียงแต่ว่าพวกเขาเสริมทัพช้าจนเกินไปจนทำให้ลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมก็แค่นั้นเองแต่ในตอนนี้ผมมองว่าพวกเขามีประสบการณ์มากพอแล้วและคงจะคว้านักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ได้เลยและคงไม่รอให้ถึงช่วงตลาดเดือนมกราคมเหมือนกับ2ปีก่อนอีกต่อไปแล้วและอีกแผนหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลน่าจะเลือกทางที่จะรอให้นักเตะกลับคืนสู่ทีมได้เองเพราะนักเตะแต่ละคนที่ได้รับบาดเจ็บณตอนนี้นั้นน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บภายในระยะเวลา1เดือนครึ่งและพวกคุณควรจะฟังผมให้ดีนะ เราเคยรอเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ได้รับบาดเจ็บหนักๆได้เป็นปีๆรวมถึงรอฮาวิเอเลียที่ต้องพักยาวถึง10เดือนเต็มพวกคุณยังรอกันได้ดังนั้นการที่ติอาโก อัลคันทาร่าต้องพักรักษาตัวเพียงแค่6สัปดาห์นั้นผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยตอนนี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะกองกลางที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนสโมสรก็แค่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มแล้วรอให้นักเตะเก่าหายขาดจากอาการบาดเจ็บและเมื่อถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลก็จะมีทีมที่ขนาดใหญ่ขึ้นและสามารถกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง จินี่ ไวนัลดุมยืนยันโมเมดซาลาห์คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเลือกย้ายไปโรม่า จินี่ ไวนัลดุมนะครับอดีตกองกลางชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลก็ได้มาให้สัมภาษณ์ล่าสุดในงานแถลงข่าวเปิดตัวกับโรม่าเมื่อวานนี้ว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัวเขานั้นต้องตัดสินใจเลือกย้ายซบโรม่าทีมดังแห่งกรุงโรมในครั้งนี้เหตุผลสำคัญต่อการตัดสินใจของเขานั้นต้องยกเครดิตให้กับโมเมดซาลาห์อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ลิเวอร์พูลว่าสามารถช่วยเขาได้มากเลยในการตัดสินใจในครั้งนี้นั่นเพราะโมซาลาห์นะครับได้เล่าสิ่งที่ดีๆของสโมสรโรม่าแห่งนี้จนทำให้ตัวผมนั้นอยากย้ายเข้ามาสัมผัสด้วยตัวของผมเอง โดยเจนี่ ไวนัลดุมได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบฟรีค่าตัวเมื่อปีก่อนแต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จในการค้าแข่งกับเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงในยุคที่มีมาริชิโอ โปเปชิโนกุมบังเหียนอยู่และก็ถือได้ว่าเป็นหายนะในอาชีพการค้าแข่งของเจ้าตัวอย่างชัดเจนเพราะการค้าแข่งกับเปเชนั้นตัวของไวนัลดุมแทบไม่มีส่วนสำคัญกับทีมเลยแถมยังถูกทางเปเชบีบให้ย้ายทีมอีกด้วยจนในที่สุดแล้วเจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับโรม่าด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลในที่สุด โดยไวนัลดุมนะครับกองกลางในวัย 31 ปีรายนี้กล่าวว่าเจอร์เกน คล็อปเคยบอกกับผมว่าผมเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบในทีมของเขาที่ลิเวอร์พูลและเมื่อผมย้ายออกจากลิเวอร์พูลนั้นผมก็ได้ทราบแล้วว่าการเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบนั้นมันไม่ได้เป็นง่ายๆเลยสำหรับทุกทีมเพราะแต่ละทีมมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่าผมประสบความสำเร็จกับทีมทีมหนึ่งแต่กลับล้มเหลวกับอีกทีมหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมต้องยอมรับกับมันให้ได้ การย้ายมาค้าแข่งกับโรม่าเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของผมและเหตุผลที่ผมตัดสินใจเลือกย้ายมาค้าแข่งในลีกกัลโชเซเรียอิตาลีกับโรม่านั้นเหตุผลสำคัญของการตัดสินใจในครั้งนี้ก็คือโมเมดซาลาห์เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผมทั้งลิเวอร์พูลและในเวลานี้ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเลือกย้ายซบโรม่านั้นผมมีเวลาเกือบ1เดือนในการตัดสินใจและโรม่าก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการตัวผมและโมเมดซาลาห์ก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากๆกับผมเขาบอกกับผมว่าคุณควรย้ายไปอยู่กับโรม่าเพราะเป็นสโมสรที่ดีและมีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ลิเวอร์พูลและเขาจะเป็นที่รักของทุกคนที่นี่โรม่าเป็นสโมสรที่ใหญ่ในอิตาลีและจะสามารถทำให้ตัวของเขานั้นกลับมาสนุกกับอาชีพการแข่งขันได้อีกครั้งก็ขออวยพรให้ผมโชคดีจากนั้นผมก็ได้เข้าไปปรึกษากับเควินสตุนซึ่งเป็นเพื่อนของผมอีกคนซึ่งเขาก็แนะนำไปในทิศทางเดียวกับโมเมดซาลาห์และบอกกับตัวของผมว่าผมนั้นสามารถเขียนเรื่องราวดีๆได้ที่สโมสรโรม่าและเมื่อผมได้ยินสิ่งดีๆกับทั้งสองนักเตะที่เป็นเพื่อนซี้ของผมมันจึงทำให้ผมตัดสินใจได้ทันทีว่าโรม่าจะเป็นจุดหมายปลายทางใหม่ของผมและตอนนี้ตัวผมก็ได้มายืนอยู่ในจุดนี้แล้วเจนี่ วานดุมกล่าวทิ้งท้าย ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันมาเชโล โปโซวิชเดี๋ยวนี้ลิเวอร์พูลแตะต้องไม่ได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวชื่อดังในการย้ายทีมก็ได้มายืนยันแบบชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางได้เข้าใกล้มาเชโล โปโซวิชโดยเด็ดขาดเพราะนักเตะรายนี้เป็นนักเตะคนสำคัญของอินเตอร์มิลานและพวกเขาก็ไม่เคยมีความคิดที่จะปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดดังนั้นการย้ายทีมจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่ว่าลิเวอร์พูลจะใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตามที่โดยเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งจะมีข่าวถูกตีออกมาจากสื่ออิตาลีว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของมาเชโล โปโซวิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียเป็นอย่างมากและพร้อมที่จะส่งนาบีเกต้าหรือไม่ก็โรเบโต เฟอร์มิโนเป็นหนึ่งในเงื่อนไขการย้ายทีมในครั้งนี้อีกด้วยและข้อเสนอดังกล่าวของทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังจะมีการยื่นให้กับทางอินเตอร์มิลานพิจารณาในเร็วๆนี้โดยล่าสุดครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับมาเชโล โปโซวิชผ่านทาง YouTube Channel Five Live ของเขาว่าเป็นเรื่องยากมากที่เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นจริงตามที่สื่อจากอิตาลีกล่าวอ้างนั่นเพราะสโมสรอินเตอร์มิลานแสดงความชัดเจนแล้วว่าไม่มีความคิดที่จะปล่อยมาเชโล โปโซวิชออกจากทีมแต่อย่างใดและพวกเขาก็ปฏิบัติกับโปรโซวิชในฐานะนักเตะคนสำคัญของสโมสรดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่โปรโซวิชจะต้องย้ายออกจากอินเตอร์มิลานรวมไปถึงการที่เจ้าตัวเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนั่นก็ทำให้ความชัดเจนว่าการย้ายทีมในครั้งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น โปรโซวิชเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถแตะต้องได้เขาเป็นกองกลางที่ดีที่สุดของอินเตอร์มิลานและการเสียติอาโก อาคันตาร่าไปกับอาการบาดเจ็บนั้นทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหากองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมโดยด่วนและลิเวอร์พูลก็กำลังมองหากองกลางจากสโมสรอื่นและไม่ใช่โปรโซวิชดังนั้นผมยืนยันตรงนี้เลยว่าดีลการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับโปรโซวิชนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นและนักเตะก็ไม่เคยคิดเรื่องการย้ายทีมเลยแม้แต่น้อยผมเอาหัวเป็นประกัน ตำนานลิเวอร์พูลยกดาร์วิน นูนเยสคมกริบทาบเฟอร์นันโด ตอเรส ฟิล ทอมสันนะครับตำนานของลิเวอร์พูลยกดาร์วิน นูนเยสกองหน้าคนใหม่ของหงส์แดงเปรียบเทียบกับยอดดาวยิงในอดีตอย่างเฟอร์นันโด ตอเรสหลังจากที่เจ้าตัวออกสตาร์ทในนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เสมอกับฟูลแลมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโคดาวยิงในวัย 23 ปีถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่ออกไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูลแลมที่คาเวนคอตเทจและสามารถยิงประตูตีเสมอ 1-1 พร้อมกับทำแอสซิสต์ให้กับโมเมดซาลาห์ทำประตูตีเสมอ 2-2 ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายได้สำเร็จแบ่งแต้มกับเจ้าบ้านได้อย่างสุดมันทอมสันกล่าวถึงฟอร์มการเล่นของนุนเยสในเกมที่ผ่านมาโดยยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับเฟอร์นันโด ตอเรสอดีตกองหน้าจอมสังหารประตูของทีมและเชื่อว่าแข้งอุรุกวัยจะพัฒนาฝีเท้าไปได้ไกลกว่านี้อีกด้วย ผมตื่นเต้นมากเราทุกคนพูดถึงฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาตอนที่เล่นให้กับเบนฟิก้าในเกมเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเขาก็ปั่นป่วนพวกเราอย่างหนักเลยทีเดียวผมต้องเอาเขามาเปรียบเทียบกับเฟอร์นันโด ตอเรสตอนที่เขาย้ายมาที่นี่เป็นครั้งแรกตอเรสเป็นนักเตะที่กระหายมี passion ต้องการเรียนรู้ และต้องการพัฒนาตัวเองเขาวิ่งหาช่องปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามเล่นลูกกลางอากาศได้ดีความต้องการของเขานั้นมันมหาศาลเหลือเกินซึ่งผมเห็นทุกอย่างในตัวของเจ้าหนุ่มคนนี้นั่นก็คือนุนเยส เขาจะเก่งขึ้นเพราะณตอนนี้เขาดูเหมือนต้องการที่จะเอาใจกองเชียร์ผมคิดว่าเขามีคุณสมบัติทุกอย่างซึ่งต่างจากนักเตะของเราผมคิดว่าเขากับฮาลันด์จะยิงประตูได้อย่างถล่มทลายแน่นอน ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ฟิล ทอมสันกล่าวทิ้งท้าย ตั้งเป้าเอาไว้แล้วนูเญซเผยหนึ่งเรื่องที่ต้องทำให้ได้กับลิเวอร์พูลดาร์วินนูเญซก็หน้าตีนคมของลิเวอร์พูลเผยถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่หวังเอาไว้ว่าจะทำให้สำเร็จหลังย้ายมาค้าแข่งกับหงส์แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยย้ายจากทีมเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกสและสร้างชื่อในศึกพรีเมียร์ลีกได้ทันทีหลังประเดิมเปิดซีซั่นในฐานะตัวสำรองโดยเขาลุกจากมานั่งสำรองไปสอยตะข่ายได้ในเกมที่หงส์แดงออกไปไล่ตีเสมอฟุลแลม 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมดาวยิงในวัย 23 ปีเจ้าของค่าตัว 85 ล้านปอนด์ราว 3,677 ล้านบาทได้เปิดเผยถึงเรื่องราวสำคัญว่าต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้สนทนากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างราบรื่นผมจะพยายามเรียนภาษาอังกฤษและมันอาจจะทำให้ผมสนทนากับนักเตะที่พูดภาษาอังกฤษได้นูเนียสให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของ Red Machine แม้เขาจะยืนยันว่าเพื่อนร่วมสโมสรอย่างโรเบโต เฟอร์มิโน ฟามิโญ ลุยดิอาร์ตและฟาบิโอ คาวาโยจะช่วยเหลือเขาได้มากก็ตามทีขณะที่เจมส์มิลเนอร์กับติเอโก อาคันโตราสามารถพูดภาษาสเปนกับเขาได้เช่นเดียวกันผมอยากเรียนภาษาอังกฤษก็เพราะภาษาอังกฤษสำคัญต่อทุกอย่างดังนั้นหากผมต้องเลือกภาษาผมก็ต้องพูดกับทุกคนด้วยภาษาอังกฤษให้ได้ เกลียดเข้าใส่คัดมาแบบเน้นๆลิโอ เฟอร์ดินานด์นะครับเกลียด3นักเตะหงแดงลิเวอร์พูลเข้าไส้ลิโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกปากเปิดเผยมีศูนย์หน้านามกระเดื่องอยู่3รายที่ตัวเองทั้งไม่ชอบและเกลียดซึ่งล้วนแล้วแต่เคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับของเรดเดวิลทั้งนั้นนะครับแม้อาจจะปะทะกันในช่วงที่ฝ่ายตรงข้ามเล่นให้กับอีกสโมสรเฟอร์ดินานด์นะครับซึ่งผ่านการเผชิญหน้ากับหัวหอกระดับท็อปหลายรายโดยเฉพาะสมัยค้าแข่งกับปีศาจแดงนานถึง 12 ปีได้เอ่ยตามตรงว่ามี3หัวหอกของเรดแมชชีนที่เขาทั้งเกลียดและไม่ชอบโดยอดีตสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษระบุว่าเขาเกลียดมาริโอบาโรโตลีและไม่ชอบหลุยส์ ซัวเรสกับเฟอร์นันโด ตอเรส ผมเกลียดบาโลโตลีผมเกลียดเขาเขาทำบางสิ่งที่ผมไม่ชอบและผมคิดว่าเขาหยาบคาย แต่ตอนนี้ผมคุยกับเขาเขาน่ารักมากมันบ้ามากหลังจากนั้นผมก็ได้พบกับเขาและมันก็มีแต่ความเคารพในเกมเขาเป็นสัตว์ร้ายในสนามเฟอร์ดินานด์ในวัย 43 ปีกล่าวเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมถึงช่วงที่บาโลโตลี่ค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ก่อนเสริมว่าผมไม่ชอบหลุยส์ ซัวเรสและก็ไม่ชอบเฟอร์นันโด ตอเรสเขาย่ำเท้าของผมครั้งหนึ่งตอนที่บอลถูกเตะดองออกไปแล้วผมต้องเย็บแผลที่เท้า เรากระทบกระทั่งกันและเขาก็ย่ำเท้าของผมตอนพักครึ่งผมถอดรองเท้าออกแล้วมันก็เลวร้ายมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเท้าของผมจำเป็นจะต้องได้รับการเย็บแผลผมต้องฉีดยาแก้ปวดมันด้วยมันฆ่าผมอยู่นานหลายปี และผมก็มีแผลเป็นอยู่ที่เท้าเฟอร์ดินานด์เอ่ยถึงอดีตกองหน้าทีมชาติสเปนซึ่งทำให้เขาต้องเจ็บช่วงที่ตอเรสย้ายไปค้าแข่งกับเชลซีแล้วอย่างไรก็ดีอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟร่างโยงยังเปิดเผยว่าร็อบบี้ชาเวตกับเควินเดวิสเป็นคู่แข่งที่เขาเกลียดมากที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ตำนานปืนโตเอียนไรท์ได้ออกมากล่าวชื่นชมดาร์วินนูเยสจากสิ่งที่เขาเห็นในตอนที่มองไปที่ซุ้มม้านั่งสำรองว่ากำลังทำอะไรอยู่ดาร์วินนูเยสครับยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมอย่างเป็นทางการสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้แต่เขาก็ทำให้ทีมได้จุดโทษยิงประตูได้1ลูกและทำ1แอสซิสต์เจอร์เก้นคล็อปนะครับยังไม่ได้ส่งดาวเตะค่าตัวสถิติสโมสรลงเล่นเป็นตัวจริงในทันทีแต่บางทีมันก็มีเหตุผลประกอบกับการตัดสินใจของเขาอยู่และเอียนไรท์ก็มาชี้แจงเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลในช่วงที่เตะคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปบริหารจัดการได้ดีในทางหนึ่งซึ่งมันก็ชัดเจนแล้วว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทันนึกถึงนั่นก็คือดาร์วินนูเยสดาวเตะรายนี้ได้นั่งดูเกมนั่งดูแนวทางของคู่แข่งไปก่อนในครึ่งแรกเอียนไรท์กล่าวในรายการ Ian Wright's House Podcast คุณน่าจะเห็นดาวยิงคนนี้นั่งมองเกมเขาอยู่ตรงนั้นตรงมานั่งสำรองแล้วมองเกมมันเหมือนกับว่าเจอร์เก้นคล็อปสั่งให้เขาจับตามองการเคลื่อนไหวต่างๆว่าใครทำอะไรอยู่บ้างในสนามและเมื่อผมเห็นนูเยสลงสนามไปเขาก็พุ่งเข้าโจมตีในกรอบเขตโทษเลยคุณคงเห็นประตูที่เขาทำได้และผมเห็นอะไรในแบบเดียวกันในเกมกับฟูลแลมเช่นเดียวกันนะครับก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับมีช็อตหนึ่งนะครับที่กล้องนะฮะได้จับภาพดาร์วินนูเยสที่นั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเขาจ้องมองเกมอย่างตั้งอกตั้งใจนะครับก็เป็นไปได้ที่บอสสั่งให้มองดูเกมในสนามแล้วก็ลงไปวาดลวดลาย ไม่ใช่ซาลาแข้งลิเวอร์พูลวิ่งเร็วที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกตัวแสบแมนยูที่2เผยสถิติที่น่าสนใจจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 นัดเปิดฤดูกาลนะครับตัวทีเด็ดลิเวอร์พูลวิ่งเร็วเป็นอันดับที่ 1 ที่ 2 เผยสถิติที่น่าสนใจจากศึกพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดเปิดฤดูกาลตัวทีเด็ดลิเวอร์พูลวิ่งเร็วเป็นอันดับที่ 1 ที่ 2 เป็นตัวแสบแมนยูนะครับ วีเพลย์นะครับผู้ให้บริการสตรีมมิ่งจากสวีเดนเปิดเผยสถิติที่น่าสนใจว่าดาร์วินนูเยสดาวยิงตัวสำรองทีเด็ดของลิเวอร์พูลในเกมบุกไปเสมอกับฟูลแลม 2-2 ก็คือผู้เล่นที่ทำความเร็วสูงสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล 2022-2023 เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ดาร์วินนูเยสเจ้าของค่าตัวสถิติ 85 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลราว 3,740 ล้านบาท ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนในช่วงครึ่งหลังก่อนยิง1ประตูและทำ1แอสซิสต์ให้กับโมเมดซาลาห์ช่วยหงแดงที่โดนนำไปก่อน2ครั้งไม่แพ้ทีมน้องใหม่และแบ่ง1แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ โดยเกมดังกล่าวนะครับดาร์วินนูเยสสามารถทำสถิติวิ่งเร็วถึง 36.53 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นอันดับที่1ในบรรดานักเตะพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่1นี้นะครับส่วนอันดับที่2เป็นแดนนี่เวลเบกกองหน้าของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ทำได้ 35.28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกมที่เจ้าตัวระเบิดฟอร์มการเล่นพาทีมบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าของตัวเองถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด2-1นะครับ แดงเดือดเบอร์1เปิดผลโหวตคู่ปรับตลอดกาลศึกพรีเมียร์ลีกสกายเบตนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้จัดทำแบบสำรวจแฟนบอลในหัวข้อว่าการเจอกันระหว่างทีมไหนในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นคู่ปรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลโดยผลออกมาปรากฏว่าลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอันดับที่1ที่ 30% ขณะที่เกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้ตามมาเป็นอันดับที่2ที่ผลโหวต 18% และเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่3นะครับมี 12% ผลโหวตคู่ปรับพรีเมียร์ลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล อันดับที่1ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 30% อันดับที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 18% อันดับที่3เอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูล 12% อันดับที่4อาร์เซนอลพบสเปอร์ 10% อันดับที่5อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 9% อันดับที่6ลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ 8% อันดับที่7นิวคาสเซิลพบซันเดอร์แลนด์ 5% อันดับที่8แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลีด 4% อันดับที่9คริสตัลพาเลซพบไบรตัน 3% และอันดับที่10เชลซีพบลีด 2% นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่10 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ